สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SteveAob อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนเอ่ยวันนี้มาที่ไหนฮะวันนี้เรามาที่โรงชุบง่วนเฮงการช่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาขาสามแยกกระจับนะฮะเราจะพามาดูว่ากันชนที่ติดอยู่ที่รถบรรทุกเนี่ยที่เขาชุบโครเมียมกันเนี่ยเขาทำกันยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยยันเป็นกันชนเงาเงาชุบโครเมียมเลยไปติดรถบรรทุกนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ง่วนเฮงการช่างกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนี่เลยวัตถุดิบนะฮะกันชน นะครับผมจะเป็นตัวนี้เราจะ เอาตัวกันชนเมกานะครับ กับชายล่างยิ้มใหญ่นะครับเป็นกันชนเมกาสิบล้อรุ่นใหม่นะครับพร้อมชายล่างยิ้มใหญ่นะครับแล้วก็จะมีวัสดุอุปกรณ์ให้ด้วย มีคิ้วกรอบกันชนนะครับผมมีแผ่นบนกันชนเนาะมีแป๊บกันชนนะครับแล้วก็มีเลี่ยมกันชนด้วยนะครับซึ่งงานทุกตัวของเราเนี่ยใช้เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่นะครับนี่คือวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดครับก่อนที่เราจะประกอบต่อยื่นเสริมนะครับเป็นกันชนเพื่อเตรียมตัวในการเข้าชุบโครเมียมนะฮะเนี่ยถ้าเราทำเสร็จแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้เลยนี่เห็นไหม เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะเข้ารูปหมดเลยคิ้วกรอบจะเข้ารูปหมดเลยนะฮะ แป๊บกันชนนี่ก็เข้าหมดเลยด้านข้างเห็นไหมนี่ด้านข้างเป็นเลี่ยมกันชนที่สำคัญนะเลี่ยมกันชนของเราเนี่ย เป็นลายมังกร อันนี้เป็นงาน handmade ด้วยนะสวยมากๆเลยนะผมบอกก่อนนี่นี่แผ่นบนแผ่นบนกันชนจะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานที่เขาจะต่อเสริมกันก็คือใช้ขนาดสี่นิ้วหรือสิบเซนติเมตรนะฮะก็จะยื่นบนด้านนี้นะครับแล้วก็ยื่นด้านด้านข้างนี้เลยนะฮะนี่เป็นการเตรียมก่อนก่อนที่เราจะไปชุบโครเมียมนะฮะถ้าชุบออกมาเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงนี่ด้านบนนี้นะครับ เวลาชุบออกมาแล้วจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยเงาแวบๆเลยฮะ เออนี่เป็นไงแจ่มเลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้นี่บอกเลยนะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับใครเป็นสิ่งรถบรรทุกเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเลยนะครับง่วนเฮงโครเมียมง่วนเฮงการช่างนะครับเขาผลิตงานคุณภาพดีๆนะก่อนที่จะไปเป็นแบบนี้นะผมจะพาไปดูทุกกระบวนการขั้นตอนเลยตั้งแต่เตรียมอุปกรณ์การไปทำนะครับเริ่มทำต่อยื่นเสริมและที่สำคัญกระบวนการชุบโครเมียมนะครับว่าเขาทำกันยังไงลำบากยากเย็นแค่ไหนซึ่งดีไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยนะญี่ปุ่นนี่ยังต้องมาซื้อเรานะอันนี้คือช่วงก่อนโควิดนะฮะตอนนี้เกิดสภาวะไม่ปกติเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ากระบวนการขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาติดตามผมเลยนะครับว่าชุบออกมาแล้วคุณภาพดีไหมดีจริงเปล่าไม่ลอกไม่เหลืองจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่านะเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ